ครับสวัสดีทุกท่านนะครับ ก่อนหน้านี้นะครับมีตั้งแต่ ทางเก็บน้ำนะครับหรือบ่อบ่อนะครับนี่ครับเพื่อที่เก็บน้ำ ไว้ ใช้ในด้านการเกษตรน้ำนะครับไป อาบน้ำนี่นะครับ พอได้พอเฮ็ดเรียบร้อยแล้วนะครับบัดนี้มาใส่สแลม นะครับใส่สแลมมุงสแลมเรียบร้อยแล้วนะครับ เอาน้ำใส่ ปรากฏว่า ใส่เต็มบ่อนะครับใส่เต็มบ่อนี่นะครับใส่เต็มบ่อตัวแรกใส่เครื่องหนึ่งนะครับบ่มีปัญหา บ่มีปัญหานะครับ หลังจากใส่เต็มบ่อนะครับ ครับ น้ำซึมหายเบิดนะครับเหลือเท่านี้แหละพี่น้องเหลือเท่านี้แล้วน้ำซึมหาย ครับมีห้อยเล่าวนะครับทางด้าน พื้นๆนะครับทางด้านขอบขอบ ขอบขอบบ่อนี่นะครับขอบบ่อ นี่นะครับห้อยลาวนะครับ น้ำหายเบิดนะครับเหลืออยู่ประมาณซ้ำนี้นะครับเหลืออยู่ในน้อยๆ ครับน้อยน้อยเดียวนะครับ อาจจะ ด้านนี้อาจจะบ่ได้ฉาบฉาบนอกครับฉาบแต่ใน หรือว่า ใส่น้ำไหลเกินไปนะครับดินมันสุดนะครับบ่ได้วาง ไอ้ไว้เม็ดนะครับบ่ได้วางไว้เม็ด ครับเทเท เทเทเลยนะครับเทเลยนะครับนี่ปัญหาครับตามมาบ่นี่ เดี๋ยวหาวิธีแก้นะครับวิธีแก้อีกนะครับนี่นะครับสั่ง